ต้องเป็นความโชคดีของเรานะครับ ที่หยุดเมื่อเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามีสงกรานต์อีกผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่ดีมาก แต่ว่าวันนี้คงต้องรองรับแรงกระแทกก่อน ผมเชื่อว่าไทยน่าจะไม่ได้ไม่ได้ปรับตัวขึ้นเหมือนเหมือนเขาเลย น่าจะมีการปรับลงครับ แต่ว่าอาจจะลงได้เบากว่า หรือว่าการลงของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเท่าคนอื่น เพราะว่าโอเค เราไม่ได้ไม่ได้ดูดซับแรงกระแทกเหมือนคนอื่นพร้อมกัน
ค่ะ
สอง valuation ของไทยเนี่ย depress มาตั้งนานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามองกรอบแนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์สามห้า แล้วก็ หนึ่งพัน ถ้า หนึ่งศูนย์สามห้า ภายในวันนี้จะโดน circuit break นะครับ ซึ่งเกณฑ์ circuit break อะไรต่างๆเนี่ยก็ แปดเปอร์เซ็นต์ ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง อ่ะ สิบห้า อะไรก็ว่ากันไป ผมหวังว่าวันนี้น่าจะไม่ต้องถึงขนาด circuit break เหมือนที่ตลาดหุ้นอื่นๆในเอเชียโดนไปเมื่อวานนะครับ
ค่ะ เมื่อวานตลาดในเอเชียเนี่ยโดนเฉลี่ยกันก็ระดับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ฮ่องกงเนี่ยหนักที่สุดเลยก็คือลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณกันดูสถานการณ์ตลาดเมื่อวานก่อนนะคะ มัน over react หรือเปล่า มัน panic เกินไปไหมนะคะ มันต้องขายกันถึงขนาดนั้นหรือเปล่า มันลงมา สาม วันติดแล้วค่ะ
คือ <coughs> ตอนนี้ครับ ภาพของการขึ้นดอก อ่า ขึ้นภาษีของทรัมป์เนี่ย มันแย่กว่าที่ worst case ที่หลายคนคิด อันนี้คือแย่กว่า worst case อีก เพราะว่าตอนแรกไทยเนี่ย ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆคือไทย เราคิดว่าคงจะโดนนักเศรษฐศาสตร์นะครับ นักคิดว่าคงจะโดนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็อย่างแย่คือ ยี่สิบห้า แต่นี่ออกมา สามสิบเจ็ด อ่า แล้วพอไทยโดนแบบนี้ทุกคนก็โดนในภาพที่คล้ายคลึงกัน เพราะนั้นรอบนี้เอ่อสถานการณ์มันค่อนข้างเอียงไปทางการเกิด stagflation หรือว่าการที่เศรษฐกิจถดถอยและเงินเฟ้อไม่ลง ถ้าเป็นสภาพนี้เนี่ยเศรษฐกิจจะแก้ยากมาก ตอนนี้มีการพูดถึงการกลับไปเหมือนกับเกือบร้อยปีที่แล้วก็คือ Great Depression นะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อการที่เป็น stagflation หรือ even ว่า recession กลับมาเนี่ย สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกคือในแง่ของการลงทุนเนี่ยหุ้นหรือว่าตราสารทุนเนี่ยจะลงลงทุนไม่ได้ ถ้า recession หรือ stagflation กลับมานะครับ เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันจะดีตอนที่ recession หรือ stagflation จบ ถ้าเริ่มเนี่ยทุกคนจะขายทุกอย่างโดยเฉพาะหุ้นแล้วไปลงที่สินทรัพย์อื่นหมดๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแพนิคขายแบบเนี้ยมันก็ชัดเจนว่าทุกคนเห็นพ้องตรงกันว่าถ้าภาษีทรัมป์เขาจะทำแบบนี้จริงๆ ไม่ได้เป็นตัวเลขที่ออกมาแล้วขู่เฉยๆว่าอ่ะตั้งออกมาไว้สูงๆเพื่อให้คนมาคุย เพราะเวียดนามเข้าไปคุยก็เหมือนกับว่ายังไม่โอเคนะครับ เขาบอกว่าก็ดูแล้วน่าสนใจนะ การที่เวียดนามจะเอา tariff ทุกสินค้าออกให้เหลือศูนย์ แต่ยังไม่พอ เพราะว่าเขาเขาโฟกัสที่ non tariff barrier ก็คือมาตรการอื่นๆที่ไม่ใช่มาตรการทางภาษี เพราะนั้นถ้าถ้าขืนทรัมป์เขายังจะอย่างนี้อยู่เนี่ย ผมคิดว่าหุ้นที่ลงมาเนี่ย ถือว่าไม่ได้ overreact ในมุมมองของผม ถือว่าเป็นเรื่องของการที่ อ่า ปรับสมมติฐาน assumption ว่าต้องเข้าสินทรัพย์อื่นๆที่ไม่ใช่หุ้นนะครับ
ค่ะ แล้วคือถ้าภาพที่หุ้นลงเนี่ยมันก็อาจจะสอดคล้องละกับสิ่งที่แย่กว่า worst case นะคะ คุณกันมันจะหนักไปกว่านี้หรือเปล่า เพราะถ้าเราพูดถึงเรื่องภาวะที่เป็น recession stagflation หรือว่ารอบของเกิดวิกฤตในรอบร้อยปีนะคะ อย่างเช่น Great Depression เมื่อปี หนึ่งเก้าสองเก้า-หนึ่งเก้าสามศูนย์ เนี่ย หุ้นจะต้องลงหนักกว่านี้ไหม มันยังมีดาวไซด์อีกมากน้อยแค่ไหนคะ ตามสถิติ
ถ้า Great Depression จริงๆ ตามสถิตินะครับ หุ้นลงไป เอ่อหลักเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จี ดี พี ก็ติดลบ สองหลัก อันนี้คือตัวเลขง่ายๆ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ เอ่อภาพของ stagflation มันแค่ความกลัวเฉยๆนะครับ แล้วก็ เอ่อหุ้นที่ลงมาเนี่ย ถ้าเกิดจริงๆนะยังลงได้มากกว่านี้อีกนะ ผมเชื่อว่าจากนี้เนี่ยหุ้นต้องรออย่างน้อยอยู่ประมาณ ถ้าเป็นหุ้นของต่างประเทศอาจจะต้องอีกอาทิตย์หนึ่งของไทยนี่ก็ต้องอาทิตย์กว่าๆก่อนจะซึมซับ ข่าว สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ไทยเราโดนตรงนี้ และหลังจากนี้เนี่ยก็จะเริ่มละว่า พอคุยได้ไทยเราส่งทีมเจรจาและเจรจาแล้วตัวเลข สามสิบเจ็ด มันไม่ใช่ สามสิบเจ็ด มันเป็นเลขอื่น อ่ะกลับมา ยี่สิบห้า หรือหรืออะไรก็แล้วแต่หุ้นจะเริ่มเด้ง เพราะว่าตอนนี้ เอ่อ วิกซ์ Index หรือว่าดัชนีความกลัวทุกอย่างกลัวไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าข่าวดีเข้ามาเล็กๆเนี่ยอาจจะทำให้หุ้นเด้งระยะสั้นได้ แต่ต้องย้ำว่าระยะสั้นนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เด้งแล้วรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนเป็นขาขึ้น คงคงจะไม่ใช่ภาพนั้น เพราะฉะนั้น ถ้านักลงทุนที่เอ่อรออยู่สำหรับทั้งหุ้นไทยและหุ้นโลก ผมว่าก็รอจังหวะซื้อเล่นเด้งอย่างเดียวนะครับ เพราะต้องยอมรับว่าถ้าเป็นโอกาสเกินเกิด stagflation หรือ recession เนี่ยตราสารทุนลงทุนระยะกลางถึงยาว แทบจะเรียกว่าไม่ได้แหละในในในยามปัจจุบันนะครับ
แต่การเด้งครั้งนี้ที่คุณกันระบุเนี่ยมันเป็นการเด้งในภาพใหญ่ที่มันเป็นขาลงใช่ไหมคะ มันจะเด้งได้อาจจะไม่นาน แล้วมันก็จะไม่ยั่งยืนใช่ไหมคะ กลยุทธ์ในการเทรดช่วงนี้เนี่ยมันต้องวางแผนยังไงคะ
ถูกต้องใช่ ครับถูกต้องเลยฮะเป็นการเด้งระยะสั้น เราพูดกันมาตลอดนะครับว่า Set Index Bottom แต่ว่าเราเห็นแล้วว่าลงยกตัวอย่างง่ายๆคือตลาดหุ้นไทยบ้านเรา เราบอกว่าหุ้นไทยจะ bottom แต่ว่าผมเห็นก็ไหลลงเรื่อยๆ ซึ่งวันนี้ก็น่าจะเป็นภาพนั้นอยู่นะครับ เมื่อคืนผมเปิด อี ที เอฟ ที่ track ตัวดัชนีหุ้นไทยก็ก็ลงมาละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ก็น่าจะต้องรับสภาพ กลยุทธ์เทรดปัจจุบัน ผมคิดว่า ถ้าหุ้นไทยจะเด้งนะครับ รอบนี้เนี่ยก็ต้องถามตัวเองก่อนว่ามันจะเด้งเพราะ ตัวเดิมๆหรือเปล่า อ่าเดลต้าไหม ปตทไหมหรือ เอ โอ ที ปูนใหญ่ไหม ซึ่งเราคิดว่าไม่ไม่ใช่ทั้งสี่ตัว เราคิดว่าถ้าจะเด้งเนี่ย เราขอมีกัฟดีกว่า น่าลุ้นที่สุด ต้องมีตัวใหญ่ครับหนึ่งตัวในการที่ว่าดัชนีถ้าเล่นเด้ง เด้งทั้งตลาด ต้องมีกัฟหนึ่งตัว ต้องมีแบงค์หนึ่งตัวครับ แต่ว่าแบงค์ช่วงนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่า อยู่ภายใต้แรงกดดันนะครับ เพราะว่า พอมันเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยทาง ซี จี เอส หรือหลักทรัพย์ของผมเนี่ยมีการปรับประมาณการห้าอย่าง ทั้ง Index Target หรือว่าเซ็ตสิ้นปีเนี่ยเราปรับเหลือ หนึ่งพันสองร้อย จากเดิม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ SET Index สิ้นปี จี ดี พี เราปรับเหลือโต หนึ่งจุดห้า สำหรับปีนี้นะครับ เงินเฟ้อเราปรับเติบโตแค่ ศูนย์จุดห้า คือไม่ถึงหนึ่ง ไม่ถึงกรอบแบงก์ชาติ เรามองแบงก์ชาติกนง.ลดดอกเบี้ยสี่ครั้ง สี่ครั้งจากนี้ แล้วก็เงินบาทเรามองอ่อนไปเลย สามสิบห้าจุดห้า เพราะฉะนั้นถ้าดอกเบี้ยลดสี่ครั้งเนี่ยแบงก์ก็อาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ในระยะสั้น แต่ผมเชื่อว่าแบงก์ก็คงจะต้องมีการรัดกุมในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นเหมือนเดิม จากภาพของทรัมป์ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราขอมีแบงก์ที่เรารู้สึกว่ามั่นใจสักตัวหนึ่ง อาจจะเป็น K-Bank หรือ เอส ซี บี ขอแค่ตัวเดียวในการเล่นเด้งนะครับ เพราะฉะนั้นการเทรดต้องเทรดอย่างเร็ว และต้องเทรดตัวที่เราคิดว่าถ้าสมมุติเรามองตลาดเด้ง เด้งทั้งตลาดก็ต้องมีตัวใหญ่ตาม เราชอบกราฟกับแบงค์แบงค์ใหญ่หนึ่งตัว ไม่ว่าจะเป็น K-Bank หรือ เอส ซี บี ได้ทั้งคู่ในมุมมองของผมครับ
เทรดเร็วนี้ถึงขั้นจะต้องจบกันในวันไหมคะคุณกัน time frame มันเร็วเนี่ยคือมันยาวนานแค่ไหนอะคะ
จุดสังเกตที่ผมเห็นในช่วงนี้นะฮะ เวลาหุ้นเด้ง มันจะเด้ง อ่า ช่วง อ่า วันไหนถ้าหุ้นเปิดสวย ถ้าตอนบ่ายเราเห็นแรงขาย สมมุติเราเปิด อ่า บวกสิบถึงสิบห้าจุด แต่ถ้าบ่ายมาเนี่ย ไอ้สิบถึงสิบห้าจุด มันไม่ใช่สิบถึงสิบห้าจุด แล้วมันคืนมาเหลือห้าจุด สี่จุด ถ้าเราเห็นอะไรทำนองอย่างเงี้ยฮะ หุ้นไทยเนี่ยชัดเจนว่าความมั่นใจมัน มัน มัน มันยังไม่กลับมาแล้ว ภาพนี้มัน มันเกิดซ้ำตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจบในวัน แล้วก็ถ้าภาพนี้ยังเป็นอยู่ผมคิดว่าหุ้นไทยยังกลับเป็นขาขึ้นไม่ได้ เพราะว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นภาพอย่างนี้ก็มันแสดงให้เห็นถึงว่าคนที่ซื้อมาตอนเช้าเนี่ยก็ไม่อยากจะถือข้ามวันก็ขายเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าทรัมป์เขาจะทำอะไรอีก แล้วผมคิดว่าภาพนี้คงเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อเช้าขายบ่าย หรืออีเวนต์ว่าซื้อวันแดง อย่างวันเนี้ยฮะ วันเนี้ย วันเนี้ยต้องแดงแน่ แล้วคำถามคือแดง แดงวันนี้ซื้อได้หรือยัง ผมว่าถ้ากราฟลงมาประมาณ สี่สิบ ต้นๆ น่าเสี่ยงซื้อไม้แรก แต่ควรจะต้อง manage สำหรับหน้าตักให้ดีมากนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อวันนี้กราฟลงมา สี่สิบ กลางๆ ต้นๆ ซื้อไปแล้ว แล้วลงต่ออีกเนี่ย ต้องคิดแล้วว่า เอ๊ะ ต้องตั้ง stop loss เท่าไหร่ ขาดทุนแล้วเริ่มใหม่เท่าไหร่อะไรยังไง เพราะว่าถ้าเราเล่นวันเดียวจบวันเดียวเนี่ยต้องมี stop loss นะครับ จากนี้ผมคิดว่าการซื้อหุ้นไทยจะไม่เหมือนเดิมแล้ว ที่บอกว่าติดแล้วก็เดี๋ยวมาถัว เดี๋ยวมาถัว ผมว่าถ้าตอนนี้ใครอยู่ติดอยู่ พันสี่ พันสาม มาถัวตรงนี้นี่ผมว่าเริ่มใหม่ง่ายกว่านะครับ เริ่มใหม่ง่ายกว่า
ดังนั้นคือก็อาจจะต้องใช้เรื่องของเทคนิคเรื่องชาร์จเข้ามาช่วยนะคะ แต่คือถ้าไม่ใช่สาย trading ดูกราฟไม่เก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นแผนลงทุนระยะยาว ลงมาในท่ามกลางสิ่งที่ดูเป็นวิกฤตนี้ มันใช่โอกาสไหมคะคุณกัน
ถ้าเป็นระยะกลางถึงยาวแล้วก็มองภาพไป สามถึงห้า ปี ผมคิดว่าลงมาตรงนี้ผมผมเชื่ออย่างนี้ครับ มันมีสองทางเนาะคือถ้าเป็นระยะกลางถึงยาวนั่นก็คือคุณ aggressive หรือว่า passive ถ้าคุณ aggressive ก็คือคุณอยากเล่นเอง คุณลงทุนรับความเสี่ยงได้ ผมก็คิดว่า สามถึงห้า ปีเนี้ย คุณคิดว่ารัฐบาลจะทำอะไร อันที่หนึ่งนะครับ ได้สมัยหน้าไหม แล้วก็ภาพที่เขาจะกำลังจะทำเนี่ยก็คือ เขาพูดชัดเจนนะครับ ทีมเจรจาหรือว่าทางรัฐบาลชุดปัจจุบันเขาบอกเลยว่าเอ่อต้องค่อยๆคุยอ่าเขาค่อยค่อยค่อยๆเข้าไปเจรจา แล้วก็ พอเจอเรื่องทรัมป์แบบนี้เนี่ย เราต้องโตจากตัวเอง ซึ่งก็คือต้องมีการเร่งกฎหมายผ่านวาระแรก Entertainment Complex ให้เร็วที่สุด เพราะนั้นถ้ามองจังหวะหุ้นไทยลงมาเนี่ย วันนี้ถ้าใครกลางถึงยาวต้องต้องเราต้องจิ้มเลือกเลยว่าถ้า Entertainment Complex มาเนี่ยตัวไหนต้องได้ กลุ่มไหนต้องได้ อันนี้คือรับความเสี่ยงได้สูงนะครับ เพราะนั้น หุ้นที่ตลาดมองว่าถ้า Entertainment Complex มาคือกลุ่ม บี ที เอส อ่ากลุ่ม บี ที เอส อันนี้คือเสี่ยงสุดๆนะครับ ถ้าลองลงมาหน่อยก็อาจจะเป็น กัลฟ์ เพราะว่าผมรู้สึกว่า Data Center ที่เขา วางวางวางโครง วางโครงสร้างอะไรต่างๆไว้เนี่ยค่อนข้างชัด ค่อนข้างชัด อาจจะเป็น กัลฟ์ ที่อาจจะเป็นเดลต้าในอนาคต อาจจะมาแทนเดลต้าที่อาจจะฟุบลงไปในช่วงนี้ นะครับ ถ้ารับความเสี่ยงได้สูงเนาะแต่ถ้ารับความเสี่ยงได้ได้ต่ำ ผมคิดว่าช่วงนี้มันกำลังจะถึงช่วงที่ซื้อ Thailand อี เอส จี เอ็กซ์ ได้ ผมคิดว่าถ้าใครรับความเสี่ยงไม่ได้เลยซื้อ อี เอส จี เอ็กซ์ ดีกว่า หรือ อี เอส จี ซื้อสองซื้อสองกองไปเลย เพราะว่ามันลดลดหย่อนภาษีได้อย่างละสามแสน
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าซื้อสองกองก็ได้หกแสนใช่ไหมฮะสำหรับปีนี้ แล้วเราซื้อสองกองณจุด index ที่หนึ่งพันผมเชื่อว่าวันนี้คงจะเห็นพันหนึ่งหรืออาจจะ even พันหลักพันละ ซึ่งโควิดตอนนั้นที่เราเกิดโควิดที่เป็นวิกฤตตอนปี สองพันยี่สิบ เซ็ตอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ผมว่ามันใกล้ๆกันนะ และถ้า สามถึงห้า ปีถ้าเราถือไปแล้วเซ็ตอยู่ที่เดิมอันนี้ก็ก็ให้มันรู้ไปเลย ผมว่า
ค่ะ
อ่า ผมว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่เป็น passive
อืม
แล้วไม่อยากจะลงทุนเองเราไม่ฉันไม่ไหวละ ปรับหุ้นเล็กหุ้นเล็กก็โดนหุ้นกลางก็โดนหุ้นใหญ่ก็เลือกผิด ซื้อ อี เอส จี เอ็กซ์ ยอมตรงนี้แล้วซื้อ อี เอส จี เอ็กซ์ หรือ อี เอสจี
ค่ะ
อาจจะเป็นทางเลือกที่ที่ดีกว่านะครับ
ค่ะ อย่างน้อยก็ได้ สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะ ก็จะยังมีสิ่งที่เป็นตัวรองรับอีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของการวางแผนเพื่อที่จะลงทุนระยะยาวนะคะ เพื่อคาดหวังกับอนาคตของประเทศนะคะ ทีนี้ อีกจุดหนึ่งนะคะที่น่าสนใจนะคะ ก็คือเรื่องของการปรับคาดการณ์ต่างๆของ ซี จี เอส นะคะ ตัว ส่วนที่ต้องพูดคุยกันและอยากให้คุณการขยายเพิ่มเติมเนี่ยมันคือตัว จี ดี พี นะคะ ปรับลงมาเหลือโตได้แค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูเหมือนว่าตัวเลขก็จะสอดคล้องกับสถาบันใหญ่ๆ หลายๆแห่งในต่างประเทศและที่เราเห็นการลดคาดการณ์ จี ดี พี ลงมา เหลือโต หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันกระทบกับกำไรจดทะเบียน บริษัทจดทะเบียนมากน้อยแค่ไหนคะ แล้วมันจะเป็นการไปเพิ่มดาวไซด์หรือว่าเพิ่มความเสี่ยงขาลงให้กับตลาดหุ้นไทยเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
สอดคล้องกันครับว่าเราปรับ จี ดี พี ภาพใหญ่ลงมา คือตอนแรกเรามอง สองจุดห้า
ค่ะ
เราปรับเหลือ หนึ่งจุดห้า นะครับ เราหักไปสองส่วน ส่วนแรกคือนาอ่าแผ่นดินไหวอ่าแผ่นดินไหว
ค่ะ
เราคิดว่าแผ่นดินไหวเนี่ยกระทบ สองหมื่น กว่าล้าน ก็คือประมาณ ศูนย์จุดสอง สองหมื่น ถึง สามหมื่น ล้าน ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ไอ้ สองจุดห้า ก็เหลือ สองจุดสาม ละ อีกส่วนหนึ่งคือทรัมป์เราหักไปอีก ศูนย์จุดแปด เราคิดว่าผลกระทบเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน ล้านนะครับ เพราะว่า เอ่อ แผ่นดินไหวคงกระทบแค่ไตรมาสสอง เราจะเห็นยอดการซื้อคอนโดที่อาจจะหายไปเลย หนึ่งถึงสอง ไตรมาส อันนี้หนักสุด อ่า เรื่องของการที่คนออกมามีความกลัววิตกกังวล น่าจะอยู่ประมาณสัก Impact After Shock คงจะไม่เกิน หนึ่ง เดือน ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดซ้ำ เราคิดว่าคงจะอยู่แค่นั้น สองหมื่น กว่าล้าน แต่ทรัมป์เนี่ยเราคิดเลยว่าส่งออกกับนำเข้าเนี่ยต้องหายไปเยอะนะครับ ต้องหายไปเยอะ เน็ตๆแล้วคงจะโดนประมาณ อ่า ศูนย์จุดแปด ตรงเนี้ยมันคงโดนประมาณ ศูนย์จุดห้า และไอ้ที่เหลือคงจะเป็น secondary effect หรือว่า
ค่ะ
พอส่งออกโดนโรงงานในประเทศก็จะผลิตน้อยลง พอผลิตน้อยลงเนี่ยก็กระทบกับรายได้คนชั้นกลางชั้น อ่า ที่มีราย อ่า รายได้คนที่มีรายได้น้อยแล้วกัน เพราะนั้นเนี่ยมันเลยรวมแล้วเนี่ยสองเรื่อง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี เลยเหลือแค่ หนึ่งจุดห้า กำไรบริษัทจดทะเบียนส่งออกตอนนี้ฮะ เรามีการปรับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ลงมาหมดเลย กลุ่มส่งออกอาหารปรับลงมาหมดเลยนะครับ เราจะเห็นได้จากราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมา เราคิดว่า อี พี เอส ปีนี้ของตลาดเนี่ย แปดสิบ ต้นๆเนี่ยก็คือว่าถือว่าเก่งในระดับหนึ่งละ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคูณไปคูณมาเนี่ย พี อี ที่ตรงเซ็ตประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย เนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าไม่ถูกละ ถ้าเรามองกันแบบภาพ
อืม
จี ดีพี
ค่ะ
หรือภาพของการเติบโตของกำไรตลาด พันสองร้อย พันสามร้อย พันสี่ร้อย เนี่ย หรืออีเวนต์ว่า พันห้าร้อย อาจจะแพงแล้วก็ได้ อาจจะเป็น new normal ของของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเราดู guidance หรือว่าการให้มุมมองของงบไตรมาสหนึ่ง หุ้นอาหารสัตว์ที่ส่งไปสหรัฐเยอะๆเนี่ย แค่ไตรมาสหนึ่งที่ยังไม่โดน tariff เนี่ย ก็อ่วมแล้วนะครับ อย่าง ไอ ที ซี อย่างเงี้ยก็บอกว่างบไตรมาสหนึ่งอาจจะไม่ได้นักวิ-นักวิเคราะห์ในตลาดไม่ได้มองบวกขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนที่ประเมินสิ่งที่เป็นผลกระทบจากกำแพงภาษี สองถึงสาม แสนล้าน แล้วก็ประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ที่เป็นฐานในการที่จะไปปรับลดคาดการณ์เนี่ยนะคะ คือมองเฉพาะผลกระทบของการขึ้นภาษีระหว่างสหรัฐกับไทยในระดับ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
จริงๆก็ต้องอย่างนี้ครับ การปรับประมาณการ จี ดี พี เนี่ย คือเราเรามองภาษีตรงนี้ส่วนหนึ่ง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เราคิดว่า เอ่อ นี่คือ Black Swan เนาะ ก็คือหมายถึงว่าไม่มีการเจรจาอะไรเลย และตัวเลขนี้มันต้องใช้ส่งออกปีนี้น่าจะติดลบแล้วแหละแน่ๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็อาจจะรวมถึงเรื่องของว่าสินค้าทางผ่านของไทยเพราะว่าเราเนี่ยก็มีการทำการค้ากับอาเซียนหรือจีนเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับคนอื่นๆลงด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ต้องปรับคนอื่นๆลงด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เรื่องของการที่จะมี non tariff barrier ก็คือว่าเราเราสิ่งที่สหรัฐกล่าวหาหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
ทุกๆคนที่เกินโดนรอบเนี่ยคือคนงงว่าเอ๊ะ tariff ที่ไทยให้กับสหรัฐเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอาเควบางสินค้าก็สูงนะเกษตรสูงแต่ อุตสาหกรรมก็ไม่ได้สูงเฉลี่ยเฉลี่ยมัน เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไมสหรัฐเขาบอกเราเจ็ดสิบสองล่ะ มันมันคืออย่างนี้ฮะมันคือบางอุตสาหกรรมเนี่ย เช่นเนื้อหมูเกษตรเนี่ยเราต้องปกป้องเกษตรกรไทยเราต้องตั้งเขาสูงเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเกษตรกรเราจะโดนโจมตีจากเรื่องตรงนี้เกษตรกรเราจะค้าขายไม่ได้ farm income หรือรายได้ภาคเกษตรก็น้อยอยู่แล้วถ้าเราไม่ปกป้องเนี่ยเราโดนตีตลาดจากต่างประเทศหรือ เรื่องของสินค้า อ่าอาจจะเรียกสินค้าปลอมแล้วกันที่ห้าง
ค่ะ
เอ็ม บี เค อะไรต่างๆทางทางสหรัฐเขามีเขียนเขียนไว้ชัดเจนนะฮะ เอ็ม บี เค Mall อะไรต่างๆตรงนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขาคิดว่าเป็นการกีดกันทางด้านการค้าหรือว่าสินค้ากับทางเขาเนี่ยพวก
ค่ะ
non tariff barrier อย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้เขาตั้งภาษีเราขึ้นมาเกิน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่หลายๆคนคิดเพราะนั้น ผมคิดว่าไอ้ หนึ่งจุดห้า ที่เราใส่ไว้เนี่ยสำหรับ จี ดี พี หรือที่ทุกคนใส่ไว้เนี่ย ผมคิดว่านี่คือการปรับครั้งที่แรง และไม่น่าจะมีการคัดอีกแล้วนะถ้าไม่ได้มีเลวร้ายไปมากกว่านี้
ค่ะ
ถ้าเจรจากันได้อ่าเจรจากันโอเคไม่ต้องสูงขนาดนี้ หวังว่าการปรับครั้งต่อมาน่าจะเป็นการปรับขึ้นและตลาดก็น่าจะปรับขึ้นเช่นเดียวกันผมว่ารอบนี้น่าจะแรงจากทั้งการลงเรื่องแผ่นดินไหว
ค่ะ
เรื่องที่ไม่คาดคิด แล้วก็ลงอีกวันนี้ซึ่งก็น่าจะลงเพราะว่าเรื่องของทรัมป์ที่มันแรงกว่าที่คิดนะครับ
ค่ะ